สำหรับคลิปนี้ลุงก็จะพามาลุงบีมก็จะพามาหรือไหมเฮียก็จะพามาเรียกเฮียหรือเรียกลุงก็ได้นะ วันนี้ขอเรียกคำว่าลุงก็แล้วกันวันนี้ลุงก็จะพามาลุงบีมก็จะพามา แก้ไขปัญหาสำหรับ ใครที่เจอปัญหาเติมเงินแล้วเน็ตหมดไว นะกินเงินเนื่องจากอะไรไปดูเลยครับผมว่าเป็นอย่างไรไปดูเลยเดี๋ยวลุงจะพาไปดูเลยนะครับผมไปรับชมกันเลยครับผม เฮียนเลยนะเดี๋ยวลุงจะพาไปสอนนะท่านผู้ชม อ่าให้เราเนี่ยมาเช็คยอดเงินในซิมว่ายอดเงินในซิมของเรามีอยู่เท่าไหร่รู้ไหม เดี๋ยวให้เรามาดูตรงนี้นะของ TrueMove นะครับจะกดอันนี้ผมใช้ของเครือข่าย TrueMove ถ้าเป็นเครือข่ายอื่นให้กด ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งถ้าเป็นเครือเครือข่าย เอ ไอ เอส ใช่ไหม ให้เราทำการ กดดอกจันหนึ่งสองหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับอ่าไปดูเลยครับผมว่าวิธีการเช็คอินเทอร์เน็ตเราต้องทำอย่างไรอันนี้เรามาดูกันเลย นะครับอันนี้ ผมจะเช็คอินเทอร์เน็ตให้ดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมเน็ตถึงหมดไวนะและทำไมเน็ตถึงเข้าแอปอะไรไม่ได้เข้าแอป YouTube ไม่ได้เข้าแอปเอออื่นๆอะไรไม่ได้นะ ดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมเห็นไหม แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลุงจะพากดกันเลยกดดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมเห็นไหม กดโทรออกครับผมอ่า เนี่ยผมมีเงินอยู่ที่ห้าสิบสี่บาทห้าสิบหกสตางค์ใช้งานได้ถึง แปดเดือนเจ็ด สองห้าหกเจ็ดนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ แก้ไขปัญหาให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับอันนี้เราจะไปทำกันเลยนะเดี๋ยวลุงจะพาไป นะให้ทำคลิปตามลุงได้เลยนะ เฮียก็จะพามาดูดูตามนี้นะ นี่มันจะมีคำว่าเอ่อให้เราทำการเข้าไปที่การตั้งค่า นะพอมาเสร็จมันจะมีคำว่าเครือข่ายโทรศัพท์มือถือกดเข้าไป นะ การใช้ข้อมูล อ่าการใช้ข้อมูลมันจะมีตรงนี้ นะอันนี้ ผมใช้สองซิมแล้วอันนี้ซิมสองเนี่ยผมใช้อินเทอร์เน็ต แต่ซิมหนึ่งผมไม่ได้ใช้ผมใช้ทั้งสองซิมเลยนะ อ่ะผมจะดูที่ซิมหนึ่งก่อน นะ เพื่อให้ดูเลยนะมาปิดโรมมิ่งไว้นะครับถ้าเราไม่ปิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดค่าใช้จ่ายสูงเดี๋ยวเน็ตมันก็จะหมดไว มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะโอเคนะ โอเค นะครับก็คลิปนี้มีเพียงนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เฮียด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ